สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาปลูกผักชีรูปสามเหลี่ยมพีระมิด ไปดูกันค่ะ กระถางนี้ก็เป็นการปลูกผักชีห้าหลุม เก็บใบกินไปเยอะแล้วค่ะ ไม่เห็นหลุมแล้วพอผักชีโตขึ้น ปลูกเป็นหลุมๆห้าหลุม สำหรับกระถางนี้ก็หมดอายุไข แต่เก็บลำต้นไว้ยังไม่ให้ตาย เพราะว่ายังใช้รากในการปรุงอาหารอยู่ ถอนรากแล้วก็มาปรุงอาหารได้เตรียมดินเตรียมกระถางเพื่อปลูกผักชีรูปสามเหลี่ยมพีระมิด กระถางมีรูเยอะมาก ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ดินที่ใช้ปลูกก็ปรุงด้วยดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้นะคะ พอใส่ดินลงไปเราก็โรยดินพีชมอสลงไปเพื่อให้ดินนุ่มรากเดิน ผักชีจะได้งอกเร็วยิ่งขึ้นค่ะใช้นิ้วลากเป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิด แล้วก็โรยเมล็ดผักชีลงไปค่ะใช้ดินพีชมอสกลบลงไปบางๆ พอให้ปิดเมล็ดผักชีนะคะ จะวางตากแดดเลยก็ได้ หรือวางไว้ที่ร่มรำไรก็ได้ ช่วงที่ระหว่างเพาะเมล็ด รดน้ำวันละหนึ่งครั้งค่ะ อย่ารดให้แฉะมาก เพราะว่าผักชีไม่ชอบแฉะ ผักชีชอบชุ่มๆธรรมดา พออยู่ได้
หืม
ผ่านไปเจ็ดวันนะคะ ผักชีงอกแล้ว เนี่ยเป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิด แต่ก็ไม่ชัดเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะคะ เห็นไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมพีระมิด ช่วงที่รดน้ำเมล็ดอาจจะลอยก็เลยรูปสามเหลี่ยมพีระมิดเสียทรงไปหน่อยนึง แต่ก็ยังดูออกนะคะ ว่าเป็นปลูกในรูปสามเหลี่ยมพีระมิด เพื่อป้องกันโคนต้นล้ม ถ้าโคนต้นล้มปุ๊บ ผักชีจะเฉาตายค่ะ เราก็ใช้ดินมาดันไว้ เป็นดินปรุงปลูกมาดันต้นผักชีไว้ค่ะ ก็จะมีบางเมล็ดนะคะ กำลังจะโผล่เหนือดินขึ้นมา ก็เวลาเราเติมดินก็ระวังหน่อยนึง อย่าเพิ่งไปเติมให้ทับเมล็ดที่กำลังจะโผล่ขึ้นมา แล้วก็รดน้ำ ผักชีต้นขนาดนี้ต้องการแดดทั้งวันแล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องนำเข้าร่ม ยกเว้นถ้าฝนตก ต้องนำเข้าร่ม นำเข้าชายคา เพราะว่าผักชีไม่ชอบฝน ผักชีอาจจะเปื่อยตายได้ วิธีการดูแลผักชีให้เจริญงอกงามไม่เฉาตายไม่เปื่อยไม่เน่าตาย ต้องปฏิบัติดังนี้ผักชีเป็นผักที่ชอบแดดจัดตลอดทั้งวันค่ะ แล้วก็การรดน้ำ ผักชีอย่ารดน้ำให้แฉะมาก ผักชีต้องรดน้ำพอชุ่ม ผักชีไม่ชอบแฉะ ผักชีไม่ชอบฝน ถ้าฝนตกต้องยกกระถางผักชีเข้าร่ม การให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางดิน จะให้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้ ให้วางปุ๋ยห่างจากลำต้นผักชีเล็กน้อย ให้ปุ๋ยครั้งละสองช้อนโต๊ะ ถ้ากระถางแปดนิ้ว สองสัปดาห์ให้ต่อครั้ง ถ้ารากลอยหรือโคนต้นเริ่มจะล้ม เราต้องรีบผสมดินปรุงปลูกแล้วก็ดันโคนต้นไว้โรยรอบๆโคนต้นป้องกันไม่ให้โคนต้นผักชีล้ม เพราะว่าถ้าโคนต้นล้มผักชีจะเฉาตายค่ะ ผักชีเป็นผักที่ไม่มีแมลงรบกวนนะคะ เพราะว่าผักชีจะมีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว การรดน้ำหมักนะคะ แม่มะลิซ้อนรดด้วยน้ำหมักปลาค่ะ แม่มะลิซ้อนจะผลิตน้ำหมักปลานำมารดผักชี น้ำหมักปลาที่แม่มะลิซ้อนทำขึ้นมาเนี่ยต้องมีอายุตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไปถึงจะใช้มารดผักชีค่ะ ถ้าไม่มีน้ำหมักปลาก็อาจจะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือน้ำหมักผักและผลไม้ น้ำหมักจุลินทรีย์ซาวข้าว รด สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร รดเจ็ดวันต่อครั้ง ถ้าช่วงการเก็บผักชีกิน เราต้องการให้ผักชีกรอบอร่อย เราก็รดด้วยฮอร์โมนนมสดนะคะ จะทำให้ผักชีกรอบอร่อยไม่เหนียว การปรับสภาพดิน การที่เรารดน้ำหมักต่างๆ อาจจะทำให้สภาพดินเป็นกรด เราก็แก้ด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สามวันต่อครั้ง อัตราส่วนในการรด สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์มากมาย แม่มะลิซ้อนผลิตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้ทุกๆ คือใช้กับพืชผักทุกๆสามวัน อัตราส่วนการใช้ก็สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยตรึงไนโตรเจนในดินเพื่อเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงโตเร็วเป็นสามเท่า เมื่อเราใช้รดรากทางดิน รดรากทางใบจะทำให้รากพืชแข็งแรงและหาอาหารได้ดี ช่วยย่อยธาตุอาหารและวัตถุอินทรีย์ในดิน เพื่อให้พืชดูดซึมไปใช้อย่างง่ายดาย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทำง่ายๆ แม่มะลิซ้อนทำไว้เยอะเลยค่ะ ไว้รดสามวันต่อครั้ง สามวันต่อครั้ง วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ